แม่แม่พาลูก ลงมาเล่นสระน้ำค่ะ บ่ายกี่โมงนะ สามสี่โมงแล้วนะ พาเขาออกมา รับ ไอแดดนิดหน่อย เพราะว่าห่านขาวนี่เขา อาบน้ำกันเสียงดัง เป็ดอาบน้ำกันไปละ ก็เลยพาเด็กๆออกมา เผื่อเด็กๆจะลงไปเล่นน้ำมั่ง เพราะว่า แม่สองตัวนั่นแบบ อยู่ในกรงตลอดกับลูกดูสิ นินลงไปละเพชร เพชรลงแล้ว เพชรลงแล้ว แล้วเด็กๆจะลงไหม นิวตันก็อยู่ เพราะว่าแม่เขาจะต้อง มา มาทำความสะอาดตัว เด็กๆอะ เด็กๆนี่ไง เด็กๆอยู่ไหน เด็กๆงง เด็กๆจะวิ่งมาหาห่านขาวไหม หืม ได้ยินอยู่ ได้ยินเสียงนกร้อง ให้แม่เขาอาบน้ำหน่อย ถ้าหนูหนูจะลงไปอาบน้ำก็ได้ เพราะว่าอากาศมันก็ร้อน อืม เพชรเข้ามาแป๊บเดียวเอง เพชรมาแป๊บเดียว เพชรมาแป๊บเดียว นินลงไป อาบทั้งตัว เปียกทั้งตัว เพราะนินเนี่ยต้องอาบ เพราะว่าตาเขาอะ เขาต้องล้างตา แล้วหนูมาหาแม่ทำไมอะลูก ไปไปเราเราไปอาบน้ำกัน ไป ไปลูกไป ไป มามีอยู่ไกลๆจะได้ไม่ตกใจไง หนูไปอาบน้ำกันไป ไปเล่นน้ำกัน เพชรไม่ยอมลงเลย ลงไปแป๊บเดียว รีบขึ้นมา ให้แม่นินเข้าไป ลงนานหน่อย จริงๆเพชรก็ลงไปได้ เพราะว่านิวตันเขาคอยคุมอยู่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพวกนี้ไม่มาคุม เดี๋ยวห่านขาวจะมาเคลมหาเคลมเด็กๆ โอ้โห แบบ นินนั่นแบบสุดๆ ชำระล้างร่างกาย เพชรเนี่ยอยากจะไปลงนะ แต่ห่วงลูก ห่วงเด็กๆ อ่ะ นี่สี่ลงมาตุ๊บนอนเลย ห่านขาวนั่นสองกับสามนะคะ แล้วก็ ห่านจีนนั่นหนึ่ง สี่ห้า เนี่ยตัวน้อย ตัวแรกห่านขาวนั่นก็กี่วันแล้วล่ะ เกิดวันที่หนึ่งกรกฎาคมใช่ไหม วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ก็สิบเอ็ดวันละ เขาก็โตเนาะ หลงวิ่งมาอะ วิ่งมาตกใจอะไรลูก ยายอยู่นี่ พอมีลมเขาก็แบบ ดูดิลงมานอน อ่ะแม่ลงไป ลงไปน้ำ อ่ะหนูห้าวิ่งตูด นั่นแหละอยากลง อยากลงนะลงแล้วลงแล้วนี่ลงแล้ว เอาขึ้นมาใหม่ห่วงลูก โอ้ยตาย เธอไม่ต้องได้อาบน้ำอาบน้ำกัน ลงไป นั่นน่ะอยากลง เอาลง ลง เดี๋ยวก็รีบขึ้นมา เด็กๆเขาอยู่ตรงนี้ นั่นนิวตันก็มา เอานิวตัน นิวตันเด็กๆก็ตามนิวตันน่ะ ในนี้ทำความสะอาดสุดๆ วันนี้ได้เห็นเด็กๆ ทำไมเด็กๆได้ลงไปเล่นน้ำไหม ได้ยินเสียงอะไร จุดประทัด คอเอียงเลย จุดประทัดคอเอียงเลย เอาเด็กๆตามไป เพชรไม่ยอมลง แต่นินน่ะเขาชอบบ่นนะ อืม กลางคืนก็เข้าไปนอนกรงก็ให้แม่สองตัวเข้าไป กรงเราก็ดูว่ามันเล็กไป แต่มันมีฟางไงฮะ ถ้าเป็นศาลานี่มันจะเป็นปูนซีเมนต์แล้วมันก็ไม่มีฟาง มันก็จะมีกล่องกล่องที่เขาเข้าไปอยู่ เราก็ยังไม่ได้ดูว่าจะให้เขาไปอยู่ใน ศาลาดีไหม เพราะว่าศาลานี่เรากั้นแล้ว น้ำจะขุ่นสีนั้นเพราะว่าฝนตกนะคะ เด็กๆน่ารักมากเลย ดูสิ เป็ดนอนค่ะ เป็ดนอน ตีปีกทีนึงลูกๆวิ่งกัน ตับ